ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA วันนี้มีเมนูเค้กเก๋ๆจากผลิตภัณฑ์ปรุงแต่งอาหารและเครื่องดื่มตรา KML มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ปรุงแต่งอาหารและเครื่องดื่มตรา KML นั้น สามารถใช้เติมแต่งรสชาติและกลิ่นหอมของครีมให้กับขนมอบ ขนมหวาน เครื่องดื่ม และไอศกรีมได้อย่างลงตัวค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปเรามาทำไส้คัสตาร์ดครีมใบเตยกันก่อนนะคะ เริ่มจากละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำละลายแป้งเข้าด้วยกัน ผสมผงวุ้น น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำใบเตยใส่ลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ต้มจนส่วนผสมเดือด ลดไฟอ่อน เติมแป้งข้าวโพดที่ละลายไว้ คนให้เข้ากันจนส่วนผสมเดือดอีกครั้ง แล้วปิดไฟใส่เนยสดชนิดเค็ม คนให้เข้ากันดี เทส่วนผสมใส่ในอ่างผสมที่เตรียมไว้ เติมผลิตภัณฑ์ปรุงแต่งอาหารและเครื่องดื่มตรา KML แล้วคนให้เข้ากันเตรียมไว้สำหรับสอดไส้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการทำเค้กใบเตยค่ะ เริ่มจากใส่แป้งสาลีทำเค้ก แป้งข้าวโพด เกลือป่น ผงฟู และวานิลาชนิดผง ร่อนผสมเข้าด้วยกัน เทน้ำตาลทรายลงเคล้ากับส่วนผสมแป้งเตรียมไว้ ใส่ไข่ไก่แช่เย็นลงในอ่างผสม เติมแป้งที่เตรียมไว้ และสารเสริมสำหรับทำสปันเค้ก ใช้หัวตีรูปตะกร้อ ตีด้วยความเร็วต่ำนานประมาณ 1 นาที เพิ่มความเร็วสูงสุดอีก 2 นาที เติมน้ำเย็นที่ผสมสีเขียวแอปเปิ้ล ตีต่ออีก 2 นาที ลดความเร็วลงต่ำอีก 2 นาที เติมเนยสดชนิดเค็มละลายและน้ำมันพืช ตีผสมต่อพอเข้ากันแล้วปิดเครื่อง นำออกมาคนด้วยพายยางอีกครั้งจนส่วนผสมเข้ากันดี เทเนื้อเค้กใส่ลงในถาดที่เตรียมไว้ประมาณ 200 กรัม เกลี่ยหน้าให้เรียบ แล้วนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 400-420 องศาฟาเรนไฮต์นานประมาณ 5 นาทีหรือจนกระทั่งสุกค่ะ เมื่อได้เนื้อเค้กมาแล้ว วางเค้กลงในพิมพ์สามเหลี่ยม ปาดด้วยคัสตาร์ดครีมใบเตย วางสลับด้วยชิ้นเค้กใบเตย ทำซ้ำเช่นนี้จนเต็มพิมพ์ นำเข้าแช่เย็นจนเค้กทรงตัวดี นำเค้กออกจากพิมพ์ ตัดเป็นชิ้นเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ปรุงแต่งอาหารและเครื่องดื่มตรา KML ติดบ้านไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเมนูอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA จะเป็นอะไรนั้นมาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ